แต่ก็แบบว่าก็คุยได้เหมือนกัน คือเหมือนถึงว่าแบบถ้าพูดเข้าไปลึกๆเนี่ยเขาจะเหมือนแบบเฮ้ยทะลึ่งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืมคือดังนั้นเราเราเลือกปะคะอ่ะหรือว่าถ้าอย่างในในกรณีของของพี่พึ่งเนี่ยเขาจะมีแบบอุ้ยแม่อืมพอเป็นผู้หญิงปุ๊บถ้าเป็นผู้ชายผู้ชายจะไม่กล้าพูดด้วยผู้หญิงด้วยกันจะสบายใจกว่าหรือว่าอะไรมันมันมันมีผลไหมฮะ
เอ่อตอนที่อายุน้อยๆอ่ะมีผลตอนที่อายุน้อยๆกว่านี้นะ
หมายถึงตัวพี่เอง
ใช่ใช่ใช่คือโดยอาชีพพี่อะค่ะที่พี่ทำงานเรื่องนี้ไงค่ะ
เหรอ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนที่เรายังอายุน้อยเนี่ยก็แน่นอนคนก็จะมีท่าทีอึดอึดอัดนิดหน่อยโดยเฉพาะถ้าเป็นผู้ชายผู้หญิงก็จะรู้สึกว่าสบายใจกว่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นผู้หญิงเหมือนกันเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าถ้าหากพูดถึงโดยส่วนตัวนะคะเรื่องเพศเป็นเรื่องที่คุยเป็นปกติเลยพี่มีความรู้สึกว่ามันเหมือนเรื่องอื่นๆที่เวลาเรามีคู่เนี่ยเราต้องปรับตัวเข้าหากัน
ต้องมาพูดแบบว่าคนอ่าฮะค่ะ อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานบ้านงานนอกบ้านเรื่องใครจะขับรถคือมันต้องคุยกัน
อืมอืมอืม ใช้มาตรฐาน
ใช่
ในแบบนั้นก็คือวิธีที่ง่ายสุดก็คือ
คุยกัน
พูดตรงๆแล้วได้โดนแฟนงอนทำไงดีอะคะ
ใช่ คืออันนี้มันเป็นเรื่องที่ว่าคนส่วนใหญ่ในสังคมจะโตมากับความคิดว่าผู้หญิงเนี่ยไม่ควรพูดเรื่องเพศและถ้าผู้หญิงพูดเรื่องเพศเยอะๆเนี่ยแปลว่าไม่ด
จะดูแบบหืมีจ๋ากันที่สุดเลยอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เวลาผู้ชายเขาพูดเรื่องเพศกับเราเยอะเราก็เอ๊ะเห็นเราเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะคือมันไปเอาคำว่าเรื่องเพศกับผู้หญิงเนี่ยแทนที่จะเป็นเครื่องหมายเท่ากับเนี่ยเป็นเครื่องหมายไม่เท่ากับคือห้ามยุ่ง
อืมอืม
อืม
อ่าผู้หญิงที่แบบจะให้ดูดีอ่ะต้องทำแบบไร้เดียงสาเนาะเออประมาณ
ครับ
อ่ะจริงเหรอคะ
นั้นนะคะ
แบบว่าสมมติคุยคุยกันแล้วแบบมีสมมติไปเดินเข้ามาในวงอย่างนี้แล้วต้องทุกคนต้องแบบ เงียบหรือว่ายังไงหรือว่า
น่าจะเป็นอย่างนั้นมั้งครับในภาพในหัวผมผมก็ยังสงสัยกันทุกวันนี้ผู้ชายคุยกันเองว่าเอ๊ะผู้หญิงเขาคุยเหมือนที่เราคุยหรือเปล่า
เออใช่ใช่ผู้ชายก็จะคิดอย่างนั้นเหมือนกัน
เป็นคำถามที่จะเกิดขึ้นประจำเลยคือว่า เอ๊ะเขาคิดเขาพูดอย่างที่เราพูดหรือเปล่าอะไรเงี้ย
โอ้ยลูกจะหนักกว่านะคะคงคง
แล้วแต่กลุ่มแล้วแต่กลุ่ม
แล้วแต่กลุ่มใช่ไหม
ครับ
ใช่ใช่พูดเฉพาะผู้หญิงนะถ้าเราอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่เป็นผู้หญิงเรียบร้อยอ่ะก็ไม่พูดกันหรอกค่ะแต่ถ้าหากว่าเป็นเพื่อนกลุ่มแบบเฮลเฮลเยลๆกันหน่อยนะพี่คิดว่าจะพูดกันมากกว่า
มันยังไงนะ อ่ะ ค่ะ เราจะต้องเลือกไหมคะว่าเอ้ยเรื่องนี้คุยกับคนนี้เรื่องนั้นคุยกับคนแค่กลุ่มนี้คุยแค่ขำๆก็พอหรือว่าอะไรยังไงเลือกไหมคะ
ถ้าเกิดสนิทก็จะคุยกันได้ ง่ายกว่าเงี้ยครับ
อ่าฮะ
เหมือนกับเรื่องทั่วไปอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนคือเหมือนแบบเรื่องเพศเป็นเหมือนแบบเป็นเหมือนเรื่องส่วนตัวอย่างเงี้ยครับเวลาเราจะพูดกับใครอย่างเงี้ยก็จะแบบ เลือกพูดคุยกับเฉพาะคนที่แบบสนิทมากจริงๆเงี้ยฮะ
อือฮึดังนั้นก็คืออย่างที่พี่บอกตอนแรกว่าเรื่องเพศมัน
อืม
สโคปมันค่อนข้าง กว้างเพราะว่ามันแน่นอนว่ารวมไปถึงเรื่องของสุขภาพ
ใช่ ค่ะ
แบบมันก็เป็นปัญหาสุขภาพอย่างหนึ่งด้วย
ซึ่งบางทีคนจะรู้สึกสะดวกสะดวกสบายใจกว่าถ้าเปิดเปิดประเด็นด้วยเรื่องสุขภาพอย่างเช่นถ้าเป็นผู้หญิงมันจะง่ายเนาะ
อืม
ค่ะ
เช่นอุยตายแล้วตกข่าวฉันเป็นเป็นอย่างเงี้ยเธอเธอเป็นไหมอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ่าปวดท้องมีประจำเดือนมาไม่ปกติอะไรก็ว่ากันไป
แต่จริงๆเรื่องจริงๆที่อยากจะพูดอาจจะอาจจะพูดเรื่องอ่า
ประเด็นไม่ใช่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวก่อนสักครู่เดี๋ยวจะตามมา
ใช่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 เป็นแค่เปิดประเด็นอะไรอย่างเงี้ยเอา
อืม
อ่า
เรื่องสุขภาพมานำหน้า
ค่ะหรือว่าจริงๆแล้ว ในเมื่อในเมื่อถ้ามันเราควรจะทำให้มันเป็นเรื่องปกติหรือเราควรจะไปคุยกับหมอมากกว่าที่หมอกับเพื่อนเนี่ย
อืม
ระดับความการพูดคุยนี่อันไหนน่าน่าจะดีกว่ากันที่พี่จะสบายใจในในความเป็นผู้ชายสองคน
ชี้ไปที่ทางเรื่องโรคเรื่องอะไรนี้ผมคุยกับหมออยู่แล้วฮะคงไม่คุยกับเพื่อนแน่นอนเพราะเพราะไม่เชื่อว่าเพื่อนจะมีความรู้
ค่ะ หมอเลยใช่ไหมคะ ค่ะแล้วอย่างในตอนแรกที่บอกว่าเป็นเพื่อนนะคะน่าจะเป็น
ที่จะมาตอบเราได้ อ๋อนี่มันพูดถึงนึกว่าพูดถึงเรื่องอ่าการมีเพศสัมพันธ์
ใดๆ
รสนิยม
ปกติ
อะไรอย่างเงี้ยนึกว่าเป็นเรื่องเรื่องนั้นถ้าเรื่องนั้นก็คุยจะคุยกับเพื่อนมากกว่า
อ่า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 กว้าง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  อืม
ครับ
แล้วเหมือนกันหรือเปล่าคะ
ถ้าเกิดเป็นผมเริ่มต้นก็คงจะเป็นแบบหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตทางพวกแบบที่มันมีแหล่งข้อมูลอย่างนี้ให้เราแต่แบบว่ามันแบบว่าไปจนแบบว่าเราควบคุมไม่ได้แล้วเราถึงต้องไปหาหมออะไรเงี้ย
ค่ะ สุดทางแล้ว
ใช่
ถ้าอย่างนี้เนี่ย เรามองในแง่ของเด็กเขาคุยกันไหมคะพี่เรื่องเรื่องเกี่ยวกับเรื่องทางเพศ
ถ้าหากว่าคุยกับเด็กๆสมัยรุ่นรุ่นปัจจุบันอย่างเงี้ยเขาอยากคุยมากแล้วเขาก็อยากรู้
ค่ะ เขาอยากคุยในแง่ไหนอะ
ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของเอ่อการเอ่อคือผู้ใหญ่มักจะคิดว่าเขาอยากรู้เรื่องการเปลี่ยนแปลงของร่างกายแต่จริงๆเนี่ยเขาอยากรู้มากกว่านั้นเรื่องเรื่องหลักๆเลยอย่างเช่นจะรู้ได้ยังไงว่าคนนี้เคยผ่านไม่เคยผ่านรู้ว่าทำแบบนี้จะท้องไหมครั้งแรกจะท้องไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเออเป็นความอยากรู้ของวัยจริงๆซึ่ง
ใช่ใช่ใช่ซึ่งเวลาเขาอยากรู้มันไม่ได้แปลว่าเขาอยากทำว่าลูก
แต่พอไปถามสมมติไปถามปุ๊บ
อืม
แม่ฮะมันอย่างนี้นี้ปุ๊บ
แม่เอานี่สนใจเรื่องนี้เหรอเออ
หมายความว่า โลกแตกเลยทันทีนี่เคยโดนแบบนี้ไหมคะเคยคิดจะถามแล้วแล้วโดนดักก่อนเลยอย่างนี้ไหมโดนแบบตัดตอนไป
ใช่ ใช่
พอพอพี่เพิ่งพูดผมก็ผมก็มานึกถึงตัวเองเออผมไม่เคยพูดเรื่องนี้กับแม่เลย
เลย
อืม
แปลกเหมือนกันคือเอาผมเป็นมาตรฐานในแง่วัยรุ่นก็ได้
พ่อไหม
พูดพ่อกับแม่ไม่พูดเลยครับไม่พูด
ผู้ปกครอง
ผู้ปกครองไม่พูดเลยพูด
ผู้ใหญ่
ไม่พูดเลย
พูดกับพูดกับ
น้าลุงอะไร
ไม่พูดเลย
พูดกับเพื่อนเป็นเป็นเยอะที่สุดครับ
อืม อืมอืม
เหมือนกัน
อืม ก็แปลก
ครับ
มันเป็นเรื่องท่าทีของผู้ใหญ่อะค่ะ คือมันมีงานสำรวจเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมีเป็นเป็นโพลนะคะว่าเอ่อวัยรุ่นเนี่ยอยากคุยเรื่องเพศกับใครมากที่สุด
ค่ะ
ปรากฏว่าอยากคุยกับพ่อแม่มากที่สุด
เนาะ
แล้วพอถามว่าในความเป็นจริงคุยกับใครมากที่สุดคุยกับเพื่อนมากที่สุด
เพื่อนมากที่สุด
อืม
ถามต่อว่าทำไม เพราะว่าพ่อแม่มีท่าทีตกตระหนกตกใจเวลา
บางคนโดนดุหรืออะไรแบบไปกันใหญ่เลยด้วยซ้ำนะงั้น
ใช่ ใช่ ใช่
ถ้างั้นแล้วเด็กคุยกันเองมันจะมันไม่น่ากลัวค่ะพี่
ก็เนี่ยแหละถึงเป็นปัญหาว่า
ใช่ไหม
ไอ้ข้อมูลผิดๆหรือข่าวลืออะไรเงี้ยมันมีเยอะ
สมมุติว่าอ่ะอย่างเรื่องอย่างเรื่องที่พี่บอกว่าเอ่อทำอย่างนี้แล้วจะท้องไหมเกิดไปถามเพื่อน
เออ
ก็
ก็น่าน่ะสิเออ
ก็รู้อายุก็เท่าๆกัน
ใช่
แล้วมันยังไงต่อไปอะคะ
ค่ะก็เนี่ยแหละค่ะมันก็เลยเป็นโจทย์ว่าผู้ใหญ่ถึงจะเป็นคนให้ข้อมูลเรื่องเพศกับเด็กซะเองแทนที่จะให้เด็กไปไปถามกันเองซึ่งไม่มีทางที่จะเนาะหรือว่าไปหาจากแหล่งอื่นๆอะไรเงี้ยแล้วเราก็บอกโอ๊ยแหล่งแบบข้อมูลผิดๆเยอะแยะแต่ว่าเราไม่ให้ซะเองอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่
อื
ก็ต้องมัน
ม
คืออันนี้เป็นเป็นเหมือนที่ตอนนี้ที่อเมริกาเพิ่งเพิ่งเปิดผลสำรวจนะ
ค่ะ
เด็กๆวัยรุ่นเนี่ยเขาไม่เชื่อข้อมูลเรื่องเพศในอินเทอร์เน็ต
อ้าว
เขาเชื่อผู้ใหญ่มากกว่า
พี่คะ พี่ไป search หาอะไรคะ Google เล่นพี่ซะแล้วยังไงฮะแย่ละ
ใช่ผิด ผิดแล้ว
คือเขาอยากอยากฟังจากผู้ใหญ่มากกว่าเพราะเขารู้สึกว่าเชื่อถือได้มากกว่า
ผู้มีประสบการณ์ตรง
ใช่ แล้วก็เป็นอาจจะเป็นผู้ปกครองเป็นพ่อแม่ย่อมหวังดีกับเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีตัวตนเห็นเห็นกันอยู่ อืม
แต่ปัญหาก็คือช่องว่างเล็กๆตรงนี้แหละว่าผู้ใหญ่จะตกใจ
มันตะขิดตะขวงมัน
อ่า
นั่นมันนี่
มันเกี่ยวมันเกี่ยวกับสังคมป่ะครับหมายถึงว่าแบบอย่างต่างประเทศเนี่ยเขาค่อนข้างเปิดกว้าง
ค่อนข้างเปิดกว่าหรือเปล่า
บางทีเวลาเขาพูดไปเขาเลยนึกว่าเป็นเรื่องปกติที่แบบว่าคุยได้ทุกเรื่องอย่างเงี้ย
ก็แล้วแต่สังคมเหมือนกันนะคะเพราะว่าจริงๆอย่างที่เราคิดว่าแบบน่าจะเปิดมากๆอย่างอเมริกาก็ไม่ใช่มันไปเปิดมากๆเนี่ยประเทศอย่างยุโรปตะวันออกซะมากกว่าพวก
ครับ อ๋อครับ
สแกนดิเนเวียนพวกนี้จะเปิดมากกว่าคือมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยจะคุยเมื่อไหร่ก็คุยกัน
อืม
เลย
สบายๆอะไรอย่างเงี้
ครับ
ก็คือพูดกันเหมือนชวนแบบว่าถามว่าชอบกินข้าวกับอะไรหรืออะไรอย่างนี้
ยอืม ใช่ เออ
อืม
กัน
มันเป็นท่าทีอ่ะท่าทีที่ทำว่าเฉยๆอ่า
attitude ที่มันจะ ที่จะทำให้ทุกคนสบายใจที่จะปรึกษากันได้
ใช่ ใช่
ครับ
งั้นงั้นถ้าถ้าเทียบกันอย่างนี้เด็กวัยรุ่นก็มีปัญหาของเด็กวัยรุ่น
อืม
ผู้ใหญ่ก็มีปัญหาแบบ แบบแบบของผู้ใหญ่หรือหรือว่าพอโตๆแล้วเรารู้ทุกเรื่องแล้วเราไม่คุยกันหรือเปล่าคะพี่
ปรึกษาปรึกษาปรึกษากันบางทีแบบ บางทีอย่างสมมติเอาสมมติแฟนผมอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าปรึกษาแบบว่าเอ้ยไอ้นี้ใช่ไหมถูกไหม
อืม
ปลอดภัยไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีความรู้ในประมาณหนึ่งของเราแล้วก็น่าจะปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ซึ่งก็ไปก็คุยกันแชร์กันว่าอย่างนั้นแชร์ความรู้กันทั้งคู่
แชร์กันประมาณแชร์กันครับผม
ปัญหาความไม่รู้ของเด็กกับของผู้ใหญ่แบบที่อันไหนน่าน่าน่าเป็นห่วงกว่ากัน
คือผู้ใหญ่เนี่ยคิดว่ายังมีทางออกค่ะอย่างเช่นถ้ามันไม่สบายใจมากๆสมมติมีอะไรผิดปกติเกี่ยวกับสรีระร่างกายส่วนแบบลึกลับอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีทางออกว่าจะไปคุยกับหมอหรือคุยกับเพื่อนคือรู้แหล่งข้อมูลน่ะ
ค่ะ อือหือ
แล้วก็เขาเรียกว่าไงอะเลือกได้ว่าพอจะบอกได้ว่าแหล่งไหนไม่น่าเชื่อถือไม่น่าเชื่อถือแต่เด็กๆเนี่ยตรงเนี้ยเขาจะน้อยกว่าแต่ถ้าหากว่าเออเราแบบปล่อยตามยถากรรมเหมือนตอนนี้นะคะมันก็แบบน่าเป็นห่วงเหมือนกันน่ะอ่า
อ่าค่ะ อืม ก็คือคือคือเรียกว่าความเสี่ยงที่จะ
คือมันไม่สามารถจะบอกได้เลยว่าเขาจะไปเจอแหล่งข้อมูลไหนยิ่งถ้าหากว่าเขาใช้วิธีคุยกับเพื่อนเป็นหลัก
ครับ
หรือว่า
ซึ่งส่วนใหญ่เลยแหละ
ถูกบ้างผิดบ้างอะไรเงี้ย
อ่า
ถูกไหมคะ
ไม่รู้
หรือว่าดูจากหนังสือโป๊อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะอืม
ซึ่งผิดมากๆเลยอะแล้วบางทีสรีระแปลก
ใช่ หรือว่าหนังโป๊อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคือเราก็รู้คือพอเราเป็นผู้ใหญ่เดี๋ยวเรารู้ว่าหนังสือแบบนั้นหนังแบบนั้นเนี่ยมันทำมาเพื่อขายอะไรต้องการจะสื่อสารอะไรแต่เด็กๆเขาไม่เข้าใจอะค่ะ
ๆอือฮึ จุดขายคือไม่ได้ว่าให้ความรู้ทางด้านสุขศึกษาใดๆทั้งสิ้น่
อ่า ใช ก็น่าคิดว่าถ้ามีแหล่งข้อมูลที่มันโอเคอย่างเงี้ยค่ะแล้วว่าเด็กๆเข้าถึงได้
ถูกไหมคะ ค่ะโอเค เราเริ่มปรับเราเริ่มปรับ
อืม
เราจะทำเป็นสังคมแบบสแกนดิเนเวีย เราจะคุยกันนั่งกันสี่คนเราคุยเลยไม่เป็นไรแชร์ถือว่าเป็นเรื่องธรรมชาติ
อืม อืม
มันจะดูหมกมุ่นไหมคะ มีคนกังวลเรื่องแบบนี้นะ
เออเออ
จะควรจะทำยังไงกับวันดี
คือสังคมไทยมันกำลังกำลังเปลี่ยนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคงแบบนั้นทีเดียวเลยอย่างเงี้ยเราคงเป็นตัวประหลาดน่ะ
ช็อกโลกอะค่ะท่านว่า
ใช่ <laughs> มันคงต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปใช่แต่ว่ามันคงจะไม่ไม่สามารถย้อนกลับไปเป็นสมัยแบบว่านุ่งผ้าซิ่นหรือว่า
ค่อยๆฮะ
ย้อนไม่ได้ใช่ไหมมันมีแต่เดินข้างหน้าทีนี้เดินไปข้างหน้ามันก็ค่อยๆคลี่คลายพี่คิดว่าอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ มันควรจะเริ่มจากตรงตรงไหนอะไรยังไงคะแล้วแบบว่าแหมเป็นสตรีและชายวัยกลางคนมานั่งคุยกันเรื่องเพศที่มันก็ดูแบบว่า <laughs> ที่นี่มันมันมันไม่ใช่เชิงการศึกษาแล้วไงทุกคนจะดูแบบ ไหวไหมเนี่ยคนพวกนี้คือ
เออ
มันดูแย่ไปหรือเปล่าหรือว่าเราเราควรจะปล่อยไปเลย
มันต้องเริ่มที่ตัว มันควรต้องเริ่มที่ตัวเองอะค่ะคืออย่างสมมติว่าเราเรานั่งคุยกันอยู่แบบนี้แล้วถ้าเรายังรู้สึกว่าเฮ้ยมันถูกแล้วเหรอเรามานั่งคุยกันเนี่ย
ช่างมัน ค่ะ อืม
แปลว่าทัศนคติเรานี่แหละที่ต้อง
นี่ก็ผิดแล้ว
อืม
เปลี่ยน
อืม
คือทำไมจะไม่ไหวอะ เจ็ดสิบก็ยังโอเคอยู่เลยอะเรื่องเพศยังไงมันก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของเราคือ
อืม
ครับ
มันเป็นแค่มุมในหัวเราแค่นั้นเองอะค่ะที่เราต้องเปลี่ยนมุมคือคือเข้าใจว่าเอ่อยังไงก็ตามเนี่ยมันคงเป็นเรื่องที่ต้องคุยกันในที่ที่เป็นส่วนตัวพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม และเพื่อนก็ต้องคงต้องเลือก
เพื่อนสักกลุ่มอ่า
ต้องเลือกกลุ่มเพื่อนพอสมควรเราควรจะเริ่มเปลี่ยนตรงไหนเพื่อที่ว่า
ค่ะ
อย่างน้อยน้องๆรุ่นต่อๆไปของเราเนี่ยจะได้มีความรู้แบบมีความรู้จริงๆที่ไม่ได้หาจากแหล่งข้อมูลที่แบบว่าผิดพลาดไปเราควรจะเลือกยังไงเราเราต้องหัดทำหน้าไม่ตกใจก่อนหรือว่า
อืมอืม อ่าใช่
ฮะ
ใช่ อย่างอย่างอย่าง เราวัยอย่างนี้ใช่ไหมคะเอ่อก็คงมีลูกมีหลานอะไรอย่างเงี้ยเด็กๆบางทีถ้าเขามาถามเราเนี่ยถ้าเราแบบ
ค่ะ
เออตั้งสติได้
เฮ้ยแต่บางทีฉันก็บอกฉันไม่รู้นะ
อืม
ก็บอกไปเลยไม่รู้อ่า
คือเรื่องบางเรื่องก็เรียกว่า
แล้วเรื่องจริงรู้ป่ะเรื่องจริงรู้
advance มากเลยทีเดียว ไม่รู้ค่ะไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้จริงๆคือคือ
เขาไม่รู้
เหมือนจะรู้แต่พอมาคิดแล้วเฮ้ยถ้าเราให้ไปข้อมูลไม่ใช่ไม่ไม่ชัวร์
อ่า ใช่
อืม
เราเราควรจะให้หรือเราไม่ควรจะให้
ไม่ควรจะให้ค่ะ
ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยอย่างน้อยเนี่ยอย่างน้อยหลานก็กล้าถาม
อ่าคิดว่าอันนั้นน่ะดีนะถ้าเราทำทำปฏิกิริยา
อ่า
แต่ฟังก็ใจสั่นนิดๆเหมือนกัน
แบบว่ารับ
<laughs> หนูก็ยอมรับว่าอุ้ย
ไม่เป็น เออ
แต่ต้องนั่งนิ่งอ่ะ
ใช่ใจสั่นก็ให้มันสั่นอยู่ข้างในไม่ไม่ต้องให้แบบว่า
อืม อืม
ปากสั่นคุย
ไม่ต้องให้รู้สึกว่าเป็นปกติอะไร
น้ำตาไหลพรากเลยก็คงไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะ
เออ เออก็ทำท่าปกติ
เอางั้นแบบถามพี่สองคนเป็นแบบว่าผู้ชายทั้งคู่สมมติมีลูกสาว
ครับ ครับ
ลูกสาวมาถาม
ก็คุยแหละครับแน่นอนก็คือตั้งแต่ทำแคมเปญ พิธีคิดเปลี่ยนไปหมดเลยทำแคมเปญคิดกันไว้ฮะ
ค่ะ
ปกติก็เป็นเป็นคนที่เปิดอกคุยเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับแต่พอได้ได้ได้ทำโฆษณาเรื่องนี้ ทำให้เรากล้ามากขึ้น ผมรู้สึกว่าผมกล้าพูด ตรงๆกับกับกับแฟนผมมากขึ้นในเรื่องเรื่องเพศนะครับ แต่ผมคงไม่กล้าบอกตรงนี้ครับแต่ว่าผมจะกล้าคุยกับแฟนมากขึ้นหลักๆคือทำให้เราเรารู้ว่าการพูดมันไม่ใช่สิ่งที่ ที่น่าน่าอายอีกต่อไปแล้วก็เชื่อว่ามันจะเป็นตัว ทำให้ อ่าสิ่งต่างๆที่ที่ที่ควรจะได้รับการป้องกันมันจะ จะจะชัดเจนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นจากเราจากคนรอบข้างจากหลายๆสื่ออย่างเงี้ยฮะ ก็เลยให้แบบว่า เวลาวันหนึ่งที่มันแบบว่าปลุกขึ้นมามากขึ้นเรื่อยๆแล้วมันก็จะกลายเป็นเรื่องธรรมดาไปเองว่า
นะคะก็เรียกว่าเป็น แนวคิดนะคะอีกแนวหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ยังเขินๆยังไม่มั่นใจยังไม่รู้ว่าจะคุยยังไงไม่กล้าถามนะคะเรื่องบางเรื่องใจว่า บางทีเนี่ยเราพูดเรื่องที่ไม่ควรถามกันมามากแล้วนะเรื่องที่ควรจะถามอย่างเรื่องเพศทำให้เป็นเรื่องปกติซะถามในระดับที่สมควรซึ่งใจเชื่อว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่ากาลเทศะคืออะไรแล้วก็อยู่ตรงไหนนะคะแต่ว่าเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจแล้วก็น่าจะนำมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันในวงที่เราสบายใจที่จะคุยด้วยนะคะรวมถึงเรื่องของสุขภาพที่ควรจะคุยกับคุณหมอด้วยไม่ควรจะเก็บไว้คนเดียวนะคะวันนี้ขอบคุณทั้งสามท่านมากเลยนะคะที่มา
ครับ
ร่วมแชร์กันนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
การพูดคุยเรื่องเพศกันอย่างตรงไปตรงมาจะทำให้เรามีมุมมองที่กว้างขึ้นเข้าอกเข้าใจคนอื่นได้ดีขึ้นแล้วก็สามารถใช้ชีวิตร่วมกันได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะคะคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงสามารถส่งอีเมลเข้ามานะคะหรือส่งจดหมายเข้ามาตามที่อยู่ที่ให้ไว้ข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ วันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วนะคะกลับมาพบกับรายการดอกรักบานแฉ่งได้ใหม่ในครั้งหน้าอย่าลืมนะคะว่าเรื่องของความรักและความสัมพันธ์ทางเพศเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ถ้าเราเปิดใจคุยกันสวัสดีค่ะ เรื่องของความรักเพศและความสัมพันธ์ถือว่าเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะอยากชวนคุณผู้ชมมาสื่อสารกันในเรื่องเพศนะคะด้วยการประกวดภาพถ่ายกับหัวข้อที่ว่าเรื่องเพศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยคุณสามารถส่งภาพมาได้นะคะคนละไม่เกิน หก ภาพพร้อมกับเขียนคำบรรยายใต้ภาพเรื่องเพศในแบบของคุณมาได้ด้วยนะคะโดยผู้ชนะการประกวดจะได้รับเงินรางวัล สามหมื่น บาทคุณผู้ชมสามารถส่งภาพถ่ายเข้าร่วมประกวดได้นะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะและติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ที่ให้ไว้ค่ะ